ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty ค่ะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงให้กับคนที่เกิดราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ประจำวันที่ 1 ถึง 15 พฤศจิกายนนี้นะคะ การอ่านแบบนี้เป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ อาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ใครที่ตรงถือว่าเรามีพลังงานตรงกันนะคะ มาเริ่มกันเลย ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ การงานการเงินและในเรื่องของความรัก วันที่ 1 ถึง 15 พฤศจิกายน 2565 นี้ เป็นยังไงกันบ้าง Four of Cup Four of Cup เป็นลักษณะของการเบื่อ นิ่ง หยุด รอ เป็นลักษณะของคนที่ไม่อยากจะทำอะไร เหมือนเขาผ่านวิกฤต ผ่านเรื่องราวมาเยอะ ช่วงนี้เขาเลยแบบอยากอยู่เฉยๆ อยากมีความคิด อยากเขาเรียกว่าอะไร ใช้ความคิดอยู่กับตนเอง เพื่อที่จะแบบ เหมือนอาจจะกำลัง มีเรื่องให้คิดมากอะ เขาก็เลยอยู่ในช่วงของการใช้ความคิดในช่วงนี้เขากำลังนิ่งๆเนาะ เป็นช่วงของการนิ่งๆ หยุดรอดูอะไรบางอย่างอยู่ หรือใช้ความคิดอยู่กับตัวเองก็ได้นะคะ มาดูกันต่อ โอ้ Eight of Cup Eight of Cup เป็นลักษณะของคนที่กำลังจะได้เจอกับ รักแรกพบ Eight of Cup มันเป็นลักษณะของถ้วยรางวัล เป็นแบบเหมือนมือที่ประทานรางวัลมาให้ เราอาจจะมีโชคมีลาภในเรื่องของ มีคนมาให้เราแบบให้เงินก็ได้ ให้สิ่งของสวยงาม ให้โดยเสน่หา แต่มันจะเป็นของชิ้นใหญ่เนาะ เป็นของที่แบบให้แล้วเราแบบรู้สึกแบบภูมิใจชอบกับมัน ในเรื่องของ Eight of Cup มันจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยเนาะ เนี่ยคุณนั่งคิดมากวิตกรอหยุดรออยู่ แต่จริงๆแล้วอ่ะ มันกำลังจะมีความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามานะคะเนี่ย มาดูกันต่อ ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ ว้าว ช่วงนี้ Seven of Cups มันจะเป็นลักษณะของความคิดจินตนาการ เหมือนช่วงนี้เราคิดเอาไว้อยากได้เยอะ อยากทำนู่นทำนี่ มีโปรเจกต์ในหัวเยอะ มีสิ่งที่อยากได้เยอะ มีสิ่งที่ให้มาเลือกเยอะก็ได้นะคะเนี่ย Seven of Cups เนาะ เหมือนจริงๆแล้วถ้ามี เป็นลักษณะของการ จินตนาการหรือการขอก็ได้ อยากให้เราขอ อยากให้เราอธิษฐานในสิ่งที่เราอยากได้เนี่ย เหมือนเนี่ยคนนี้เขาอยากจะได้ของเยอะแยะเลย ความ สวยงามมั่นคงในเรื่องของเงิน ในเรื่องของคู่ ในเรื่องของสิ่งที่อยากได้เนี่ย เขาอยากให้เราอธิษฐานแล้วก็ขอเนาะ สิ่งดีๆที่เราอยากได้ให้ตั้งจิตอธิษฐานขอเอานะคะ มาดูกันต่อ การงานการเงินและความรักคนราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ มาโอ้ Six of Swords Six of Swords เป็นลักษณะของการ กำลังจะเดินทางออกไปข้างหน้า เหมือนเราหันหลังให้กับสิ่งเดิมๆ แล้วเรากำลังจะ ขยับขยายเดินทาง มีใครบางคนอาจจะ เดินทางไปในทางน้ำก็ได้ เหมือนแบบฉัน ไม่อยากอยู่ที่จุดเดิม จุดเดิมมันอาจจะมีปัญหา มีเรื่องเยอะ มีเรื่องมีสิ่งให้เราต้องแก้ไข มีปัญหาเยอะ เราก็เลยตัดสินใจที่แบบจะเดินออกจากตรงนี้เพื่อไปพบเจอกับสิ่งใหม่ๆอะเนาะ มาดูกันต่อ ราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์ การงานการเงินและความรักเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย Knight of Wands Knight of Wands เป็นลักษณะของคนที่ ชอบทำอะไรที่ชอบปฏิบัติอะชอบทำอะไรด้วยตนเอง เป็นลักษณะของคนที่บุกตะลุยผาดโผนชอบ เดินทาง เป็นลักษณะของคนที่ชอบผจญภัย คุณมีเกณฑ์การเดินทางนะเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเดินทางไปเรียนต่อไปศึกษาต่อไปทำงานต่อในที่ใหม่ๆ มีเกณฑ์ที่กำลังจะเดินทาง เนาะมาดูกันต่อ The Hermit The Hermit เป็นลักษณะของ คนที่ เป็นนักปราชญ์อะมีความรู้มีความสามารถ หรือใครบางคนเนี่ยอาจจะกำลังเดินทางไปศึกษาต่อ ไปเรียนต่อ เพราะคนนี้เขาเป็นคนที่ นิ่ง นิ่งเหมือนกันเลย นิ่งชอบสันโดษชอบทำอะไรด้วยตนเอง อยากอยู่นิ่งๆอยากอยู่เฉยๆอยากใช้ความคิดเงียบๆหรือมีใครบางคนกำลังมาส่องโซเชียลคุณก็ได้เนาะ เนี่ยแล้วเมื่อกี้ที่เราพูดในเรื่องของการอธิษฐานไพ่ใบนี้ ในความหมายของทางสายมูเนาะ <laughs> เราพูดให้นิดนึงความหมายของทางสายมูหมายถึงท้าวเวสสุวรรณใครที่อยาก ขอ อยากอธิษฐาน อยากขอในเรื่องดีๆสิ่งดีๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความรักลองขอดูกับท้าวเวสสุวรรณก็ได้นะคะ ลองขอดูกับพญานาคก็ได้นะคะเนี่ย The Hermit เนาะเป็นเหมือนผู้ทรงศีลน่ะเป็นเหมือนลักษณะของคนที่เป็นนักปฏิบัติอะ เป็น เขาเรียกอะไร พ่อแก่ เนี่ยในไพ่ใบนี้นะคะ The Hermit เนาะเป็นลักษณะของคนที่มีญาณปฏิบัติสูงอะ เป็นลักษณะของพ่อแก่ก็ได้หรือเป็นลักษณะของ พญานาคก็ได้นะ มาดูกันต่อ การงานการเงินและในเรื่องของความรัก โอ้ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ประจำวันที่1ถึง15พฤศจิกายนนี้เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย เว็บ การเงิน คุณกำลังรอเงินก้อนใหญ่อยู่ใช่ไหม <coughs> เหมือนเป็นเงินที่คุณ ลงทุนลงแรง ลงมือทำกับมันมาแล้ว แล้วตอนนี้กำลังรอดูอยู่ มันเป็นเหมือนแบบคุณกำลังรอเงินปันผล กำลังรอเงินจากการ ทำงาน ผลผลิตจากการทำงานมันจะเป็นเงินก้อนใหญ่ที่กำลังจะได้มาเนาะ หรือมีใครบางคนที่มีปัญหาในเรื่องของความรักเป็นรักครั้งเก่าที่คุณนั่งรออยู่เนี่ย <laughs> คุณกำลังคิดอยู่ว่าฉันจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ดีเนาะ มาดูกันต่อ ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ เนาะมัน2ใบเอาใหม่เนาะ ไพ่ Six of Wands เป็นลักษณะของคนที่ มีชัยชนะในเรื่องของงาน เหมือนที่ผ่านมาคุณบุกฝ่าฟันในเรื่องของงานในเรื่องของอุปสรรคในเรื่องของปัญหามามากตอนนี้คุณกำลังจะได้รับชัยชนะนั้นแล้วคุณกำลังจะประสบความสำเร็จในเรื่องของงานใครทำงานข้าราชการคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ใครที่รอในเรื่องของความรักคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เฉลิมฉลองได้พบเจอกับสิ่งดีๆได้พบเจอกับรักดีๆนะคะ มาดูกันต่อ ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์การงานการเงินความรักเป็นยังไงเอ่ย อธิษฐานมาอีกแล้วนี่ไงเขาบอก ไพ่เดอะสตาร์เป็นไพ่ประจำราศีกุมด้วยเนาะเขาอยากให้คุณอธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากได้คุณจะได้เนาะแต่มันเหมือน ความสุขที่คุณจะได้เนี่ยคุณจะได้อย่างช้าๆมันกำลังจะเข้ามาความสุขความสมหวังจะได้ในสิ่งที่ตั้งใจ การเงินถ้าคุณรออยู่เงินก้อนใหญ่จะเข้ามาช่วยให้คุณปลดหนี้ได้ใครที่เป็นหนี้อยู่รอเงินก้อนใหญ่ก้อนนี้อยู่เนี่ยคุณจะได้แต่มันจะได้อย่างช้าๆไพ่เดอะสตาร์หมายถึงคนที่มีชื่อเสียงความโด่งดัง ในเรื่องของงานสังคมออนไลน์ใครทำงานที่เกี่ยวกับ YouTube เป็นดาราคุณจะโด่งดังขึ้นมาแบบ ทันตาเลยอะ จริงๆแล้วไพ่ใบนี้เขาเป็นในเรื่องของการอธิษฐานการขอด้วยเนาะเนี่ยอยากให้คุณขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูในเรื่องของคุณที่คุณอยากได้เนาะคุณจะได้ประสบความสำเร็จนะคะ มาดูกันต่อ อีกใบหนึ่งเนาะการงานการเงินความรักราศีสิงห์วันที่1ถึง15พฤศจิกายนนี้The Fool The Fool หมายถึงไพ่หมายเลข0เนาะเป็นอะไรที่อิสระ คุณกำลังจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆงานใหม่ไปเรียนในที่ใหม่ๆไปทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำได้ออกเดินทางได้ผจญภัย แบบเขาเรียกว่าอะไร เหมือนถ้าใครเป็นคนอยู่ในวัยทำงานเนอะเหมือนเราแบบได้ทำงานในที่ใหม่แล้วอยู่ในช่วงของการ ทดลองงานประมาณนั้น คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับอิสระมีอิสระมากขึ้น มีเกณฑ์ที่กำลังจะได้เดินทางไปในสิ่งที่เราอยากไปมานานแล้วอยากทำมานานแล้ว The Fool นะคะโอเคนะราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เราอ่านให้ประมาณนี้ขอบคุณมากๆทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะใครที่เข้ามาชมใหม่เรารบกวนช่วยกดติดตามช่อง Magic Tarot by Kitty ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ